อะไรชื่อ
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับสำนวนไทยนะคะแต่สำนวนไทยในวันนี้ครูจะมาสอนเนี่ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสำนวนไทยในวรรณคดีนะคะ ชบาจะรู้จักไหมคะว่า จะรู้จักวรรณคดีเรื่องอะไรบ้างคะ
คุณแผนค่ะ
เมื่อกี้ทุกคนจะรู้จักวรรณคดีเรื่องอะไรบ้างคะ
อีเหนาค่ะ
อีเหนานะคะแต่สำหรับวันนี้ที่ครูจะมาสอนวรรณคดีก็คือวรรณคดีเรื่อง เสภาขุนช้างขุนแผนนะคะค่ะสำหรับเรื่องเสภาขุนช้างขุนแผนเนี่ยครูจะยกตัวอย่างอ่าน กลอนให้นักเรียนหนึ่งกลอนนะคะแล้วก็ให้นักเรียนลองคิดไปตามกันนะคะว่ากลอนที่ครูสอนเนี่ยมันน่าจะสอดคล้องเกี่ยวกับสำนวนไทย ที่ชื่อว่าอะไรนะคะ ครูจะพูดนะแล้วก็ให้นักเรียนคิดตามกันนะคะ รูปงามนามเพราะน้อยไปหรือใจไม่ซื่อสมศักดิ์เท่าเส้นผม แต่ใจสัตว์มันมีที่นิยมสมาคมก็แต่ถึงฤดูมัน มึงนี่ถอยยิ่งกว่าถอยน้อยเมืองจะเอาเรื่องไม่ได้สักสิ่งสรรละโมบมากปัญหาตาเป็นมัน สักร้อยพันให้มึงไม่ถึงใจ ว่าหูชั่วหวยในคราวละคนเดียวหาตองตามกันเกลียวเหมือนมือไม่ หนักแผ่นดินกูจะอยู่ใหญ่อ้างไว้มึงอย่านับว่ามารดา กูเลี้ยงมึงถึงให้ไปหัวหมื่นคนถึงรู้ว่าแม่ยังขายหน้าอ้ายขุนช้างขุนแผนก็สองรากูจะหาเมียให้เมียอะไร เร่งดึงหนีชยายมราชไปฟันฟาดเสียให้มันเป็นผี อกเอาขวานผ่าอย่างดานูอย่าให้มีโตสิบสี่ดินกู เอาบันตองรองไว้ให้หมากินตกดินจะอัปรีกาดีไปให้หญิงชายทั้งหลายดูสั่งเสร็จเสด็จสู่ปราสาทชัย กลอนที่ครูกล่าวเมื่อกี้เนี่ย พอจะรู้ยังคะว่าเป็นกลอนเกี่ยวกับ สำนวนเรื่องใดชบาคุณรู้ไหมคะ
การประณามผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะถูกต้องนะคะเป็นการประณามผู้หญิงนะคะแต่คำตอบถูกต้องนะคะคือการประณามผู้หญิงแต่ครูถามว่ามันน่าจะตรงกับสำนวนไทยที่ชื่อว่า วันทองสองใจจริงหรือนะคะ สำหรับวันทองสองใจจริงหรือเนี่ยเป็นการกล่าวประณามผู้หญิงที่มีจิตใจโลเลในเรื่องของความรักนะคะคือ ไม่สามารถเลือกผู้หญิงคนไม่สามารถเลือกผู้ชายคนใดคนหนึ่งได้นะคะคืออีกคนหนึ่งก็ดีอีกคนหนึ่งก็รักนะคะค่ะสำหรับข้างหน้านะคะคุณจะสั่งการบ้านให้นักเรียนเนี่ยไปหาสำนวนไทยมาหนึ่งสำนวนนะคะให้สอดคล้องกับวรรณคดีนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆมาพูดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะค่ะสำหรับภาพนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนเกี่ยวกับสำนวนไทยวรรณคดีไว้เพียงแค่นี้ค่ะ บอกใจค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ